พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีทอดพระเนตรการแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำและกองทหารเกียรติยศประจำปี 2566 ในการนี้ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำหรือ Hop to the Body Slam ของกองทัพไทยประจำปี 2566 จากหน่วยที่ได้รับคัดเลือกได้แก่กรมฮอปกรมทหารราบที่ 13 กองพลทหารราบที่ 3 กรมฮอปกรมทหารราบที่ 152 กองพลทหารราบที่ 15 และกรมฮอปหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานคู่มือฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำพุทธศักราช 2559 และแบบฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำให้กองทัพไทยเพื่อนำไปขยายผลทำการฝึกให้หน่วยทหารในกองทัพไทยถึงระดับกองพันเพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกได้แสดงออกถึงความเข้มแข็งอดทนพร้อมเพรียงมีวินัยและมีขีดความสามารถในการใช้อาวุธของกำลังพลกองทัพไทยซึ่งปีนี้มีหน่วยเข้าร่วมการแข่งขันจากทุกเหล่าทัพรวม 22 กองพันใช้เวลาในการคัดเลือก 5 เดือนลักษณะการปฏิบัติท่าฝึกทางทหารประกอบเข้ากับจังหวะของดนตรีจะทำให้ผู้รับการฝึกรู้สึกผ่อนคลายขณะเดียวกันก็อยู่ในกรอบระเบียบเป็นการฝึกร่วมกันระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาประกอบด้วยบทที่ 1 Drill and Ceremonial หรือบุคคลท่าอาวุธและการปฏิบัติท่าอาวุธในหมายพระราชพิธีบทที่ 2 Battle PT and Endurance Training การบริหารประกอบอาวุธและพัฒนาเสริมสร้างทักษะความแข็งแกร่งของร่างกายรวมทั้งความแข็งแรงว่องไวโดยปฏิบัติพร้อมกับอาวุธประจำกายเพื่อให้คนกับอาวุธเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและบทที่ 3 Instinctive Weapon Employment and Individual Field Craft Selection Combative Action การใช้อาวุธฉับพลันการใช้อาวุธประจำกายในการต่อสู้ระยะประชิดการเคลื่อนที่ประกอบการยิงโอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่หน่วยชนะเลิศและรองชนะเลิศการแข่งขันกองทหารเกียรติยศประจำปี 2566 มีหน่วยทหารเข้าร่วมการแข่งขันจากทุกเหล่าทัพผ่านการคัดเลือกในระดับกองทัพไทย 8 หน่วยใช้เวลาคัดเลือก 3 เดือนโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชบายให้กองทัพไทยจัดการแข่งขันเพื่อให้การปฏิบัติของกองทหารเกียรติยศมีความเป็นมาตรฐานหนึ่งเดียวจากนั้นพระราชทานรางวัลแก่หน่วยชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับ 1 และรองชนะเลิศอันดับ 2 ของการแข่งขันการฝึกราชวัลลภเริงระบำระดับกรม โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่หน่วยทหารที่เข้าร่วมการแข่งขันราชวัลลภเริงระบำ
การแข่งขันการฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำ และการแข่งขันกองทหารเกียรติยศนี้ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่การฝึกฝนทางทหาร ทั้งในด้านร่างกายและในด้านจิตใจ ในด้านร่างกายนั้น การแข่งขันทั้งสองรายการ เป็นการฝึกฝนร่างกายของแต่ละคน ให้มีความสมบูรณ์ แข็งแรง เป็นเลิศ สามารถปฏิบัติท่วงท่าต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง คล่องแคล่ว และสง่างาม สมกับความเป็นทหาร ส่วนในด้านจิตใจ ก็จะได้รับการฝึกฝน ขัดเกลา ให้มีความเข้มแข็ง มั่นคง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือความเหนื่อยยากทั้งปวง นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกฝน อบรม คุณธรรมสำคัญของทหาร นั่นก็คือระเบียบวินัย และความสามัคคีพร้อมเพรียงกันในหมู่คณะอีกด้วย ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมกับทุกท่าน และขอให้ท่านยึดถือความสำเร็จครั้งนี้ เป็นกำลังใจที่จะฝึกฝนและพัฒนาตนเองต่อไป เพื่อสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่หน่วยงานของท่าน และแก่ชาติบ้านเมืองสืบไป
ที่เทพไทยประทานองค์ลงสู่ เป็นพิงอกไขว้คว้าประชาสยาม คือมิ่งขวัญจักรีวงศ์คู่องค์ราม เจิมพระนามสมเด็จสุทิดา พัชรสุธาพิมลลัย ทรงนำเพชรผ่องเพ็ญเด่นดารา ประกายดาวดังเมฆเมฆา องค์ประชาดวงจงรักผู้ พระปรีชาองค์อาจานักรบ ราบรบยกเทิดองค์พระทรงศรี พระผู้ขวัญผู้บารมี พระบรมราชินีศรีไทย พระบรรพต